สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวจรนะประจำเดือนพฤษภาคม 2564 จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการโคจรของดวงดาวคุณภาพดาวและก็ตำแหน่งดาวซึ่งจะเป็นเชิงวิชาการสักนิดหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิป พยากรณ์ดวงชะตา 12 ราศีนะครับนะการพยากรณ์ดวงชะตา 12 ราศีนั้นเดี๋ยวผมจะทำในคลิปถัดไปนะครับ เรามาดูกันนะ ซ้ายมือนี้เป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 3 ดวงครับได้แก่ เลข6นะครับนะดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 6 และย้ายต่อจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 31 เลข9ครับพระเกตนะเดินย้อนจักรครับนะตามเข็มนาฬิกานะเดินตามเข็มนาฬิกาย้อนจักรนะครับจากราศีตุลเนี่ยเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 13 แล้วก็เลข1ครับดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 15นะครับส่วนดาวอื่นๆก็ยังคงโคจรนะอยู่ในราศีเดิมนะของตัวเองตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเราไม่นับดาวจันทร์เลข2นี้เนาะ นะครับก็ได้แก่เลข7นะเลข7ดาวเสาร์นะดาวเสาร์ยังคงโคจรอยู่ที่ราศีมังกรนะครับนะได้ตำแหน่งเกษตรนะเกษตรก็คือมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานนะครับเลข5ครับดาวพฤหัสบดียังคงโคจรอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นเรือนของพระราหู นะครับส่วนเลข0ครับดาวมฤตยูยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเมษนะทับดวงเมืองประเทศไทยแล้วก็ทับลัคนาดวงโลกด้วยนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็วิกฤตวิบัติฉับพลันนะเครียดนะความสูญเสียนะครับนะก็เพราะดาวมฤตยูนี่แหละนะครับยังอยู่กับเราอีก ไปทั้งปีนะครับปีหน้าแหละครับค่อยว่ากันใหม่ปีถัดไปนู่นนะปีหน้าปีถัดไปปี65 66นะครับถึงจะเริ่มขยับนะฮะย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภ นะเลข4ครับดาวพุธนะดาวพุธยังโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับจรร่วมกับพระราหู พระราหูอยู่ตำแหน่งนี้เลข8เนี่ยนะครับพระราหูเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งนิดนิดหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนกำลังนะเสื่อมนะครับแต่พอดาวพุธกับดาว ราหูเนี่ยอยู่ด้วยกันนะจรร่วมกันอย่างนี้นะครับทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวที่พูดถึงเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะจะถูกหลอกถูกโกงจะมีปัญหาเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับเกิดข้อผิดพลาดเกี่ยวกับงานเอกสารนะหรือว่าเราได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรมาเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลเท็จนะข้อมูลปลอมเว็บไซต์ปลอมนะหรือว่าถูกหลอกถูกโกงมิจฉาชีพนะได้ทั้งหมดเลยนะครับหรือเขาอาจจะบอกความจริงกับเราก็จริงนะแต่บอกความจริงเราแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้บอกก็ได้นะครับก็คือมันไม่ครบถ้วนนะดาวคู่นี้จึงเป็นดาวที่บ่งบอกว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวัง นะเดือนพฤษภาคมนี้ต้องระมัดระวังเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับงานทางด้านเอกสารต่างๆมีโอกาสผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปรวมไปถึงเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยข้อมูลเท็จนะต่างๆนะครับหรือว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแต่ไม่ครบถ้วนก็ได้นะครับนะในกรณีนี้ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับพออยู่ที่ราศีพฤษภนะครับจะได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะตอนที่อยู่ราศีเมษเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษนะครับจะได้ตำแหน่งอุดหมายถึงสูงส่งยิ่งใหญ่มีพลังมากนะครับมีอำนาจมากนะครับเป็นดาวที่ active นะกระตือรือร้นสูงนะครับพอมาอยู่ที่ราศีพฤษภก็ได้อุจจาภิมุขอุจจาภิมุขนี่ก็หมายถึงว่าก็มีตำแหน่งที่รองลงมาคุณภาพรองลงมาถ้าให้เปรียบเทียบเห็นภาพชัดเจนก็คือตอนที่ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษนั้นนะครับก็เปรียบเหมือนเป็นพลเอกแหละนะครับแต่พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศี พฤษภนะครับก็เปรียบเหมือนพลเอกที่เพิ่งปลดเกษียณนะเพราะนั้นก็ยังคงมีอำนาจมีวาสนามีบารมีอยู่นั่นแหละพูดง่ายๆนะก็ถือว่าลองๆลงมาครับนะแต่ไม่ได้สูงเด่นเท่ากับตำแหน่งอุดแค่นั้นเองนะครับส่วนดาวอังคารอันนี้น่าสนใจนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวถ้าว่าตาม ภพโลกนะครับดาวอังคารจะทำหน้าที่เป็นตนุและก็มรณะเป็นเจ้าเรือนตนุและก็มรณะของดวงโลกนะครับพอย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนก็หมายความว่าจะเกิดความขัดแย้งครับนะดาวอังคารเป็นดาวค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเป็นดาวความขัดแย้งเป็นดาวที่กล้าแข็งนะเมื่อไปอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับอยู่ในภพสัจชะของดวงโลกนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องขัดแย้งเกี่ยวกับการพูดจาการแสดงความคิดเห็นการสื่อสารได้ นะครับอาจจะมีเรื่องวิวาทะได้นะหรือว่าการงานทางด้านเอกสารมีปัญหาก็ได้ซึ่งไปสอดคล้องกับในตำแหน่งนี้พอดีเลยเมื่อกี้นี้ที่เราพูดถึงราหูกับพุธนะครับนะและอังคารเนี่ยยังหมายถึงการติดเชื้อด้วย นะหมายถึงการติดเชื้อหมายถึงการอักเสบได้ด้วยเพราะนั้นพอดาวอังคารมาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าเป็นกายวิภาคนะครับกายวิภาคทางโหราศาสตร์เนี่ย ถ้าใครเคยเห็นนะจะเป็นรูปผู้หญิงนอนเนาะผู้หญิงนอนนะครับนะหัวก็จะอยู่ที่ราศีเมษนะครับหัวก็อยู่ที่ราศีเมษเพราะนั้นดาวอังคารจะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าปอดทรวงอกและตอนนี้เรากำลังมีปัญหาเรื่องโควิดเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับตอนที่ดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้เนาะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งระมัดระวังนิดหนึ่ง นะก็อาจจะมีการติดเชื้อมีการอักเสบเกี่ยวกับทางเดินหายใจระบบทางเดินหายใจได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังล่ะครับในช่วงนี้นะแถมตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับพระราหูนะเอาโทษทีพระเกศนะพระเกศเลข9พระเกศนะครับโทษครับพระเกศเนี่ยจะโคจรนะครับร่วมเรือนนะโคจรร่วมเรือนกับดาวอังคารด้วยนะดาวอังคารด้วย นะครับนะเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมันจะยิ่งไปเสริมให้ดาวอังคารมีกำลังมากขึ้นเพราะนั้นระดับความรุนแรงอาจจะมากขึ้นก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลักเนาะนะถ้ามีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพดีอะไรดีปัญหาต่างๆมันก็น้อยครับปัญหาต่างๆก็น้อยมาก ส่วนดาวศุกร์นะครับเลข6เนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับตั้งแต่วันที่ 6 ถึงสิ้นเดือนเลย เพราะนั้นตอนที่ดาวศุกร์นะครับโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยจะได้ตำแหน่งเกษตรนะอย่างที่ว่าครับมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐาน แต่พอจรร่วมกับพระราหูไอ้ความมั่นคงนั้นก็เหมือนกับจะไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่แล้วนะเพราะฉะนั้นดาวศุกร์หมายถึงอะไร ดาวศุกร์หมายถึงความรัก ดาวศุกร์หมายถึงการเงินนะการเงินความรักก็อาจจะไม่แน่นอนในช่วงนี้นะครับมีเหตุคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะพระราหูจรร่วมกับพระราหูนั่นเอง นะครับครับทั้งหมดก็เป็น ลักษณะนะครับการโคจรของดวงดาวในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ